สวัสดีค่ะ ออมทรัพย์นะคะ เป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะ MGN ศูนย์ เจ็ด จำไว้ให้ดี เพราะวันนี้หนูจะมาเอามงนานนานมามุงแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน
อ่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ผ่านไปสองชุดแล้ววันนี้
วันนี้ วันนี้อยากจะบอกว่าเต็มที่มาก ๆ เลย อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อย แต่หนูแก้ไขสถานการณ์ได้ ถือว่าโอเค เรียบเรียบผ่านเรียบไปเลย ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจเชียร์ให้หนูนะคะ
อืมถ้าวันนี้แบบให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ที่ว่าวันนี้เราทำให้สิบเลย
ให้สิบ ให้สิบเลยเพราะว่าความมั่นใจของตัวเอง คือเราเป็นคนมั่นใจอยู่แล้ว คือการที่เราแสดงออกอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือมันให้ใจ เพราะว่านี่คือเป็นสิ่งที่เราชอบ เราให้สิบเลย
อ้าวแล้วชุดอันนี้ชุดสร้างสรรค์นี่คือเป็นแนวคิดยังไงบ้าง
create เองหมดเลยค่ะ ถุงเท้าไม่ว่าจะเป็นถุงเท้า prop ต่างๆ คือเอามา adapt กันหมดเลยจากที่มีไม่ได้ซื้อเลยสักบาท adapt หมดเลย ผ่านไหมพอผ่านไหมคะทุกคน
อืมแบบหนาวมากดูแล้วหนาว
ฮาว ฮาวมาโอเค ทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ อย่าลืมมานะวัน final นครสวรรค์ทุกคนจะพลาดไม่ได้ มงใหญ่ไฟแรงมีถึงสามโมง ตอนนี้ห้าโมงแล้ว
อ่า อ่าขอคะแนนเสียงแล้วก็คะแนนโหวตแล้วก็เชิญชวนเข้าโซเชียลมีเดียเข้าด้อมเลยครับ
ทุกคนค่ะอย่าลืมติดตาม TikTok หนูนะคะ ชื่อว่าออมทรัพย์ Road to Miss Grand สองพันยี่สิบห้า เลย พิมพ์ไปปุ๊บขึ้นเจอแน่นอน และที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมเข้าด้อม แล้วก็อย่าลืมกดโหวตออมทรัพย์คนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ